มันเป็นสิ่งที่ที่เจี๊ยบอยากทำมาตั้งนานแล้วหรือว่ามาตัดสินใจตอนมหาลัยหรือยังไงวะเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วพี่พูดตรงๆนะมันเป็นภาระของอีกอย่างเหมือนกันนะกับการเป็น
ที่อยู่อีอาร์ เราต้องไปรับผิดชอบชีวิตคนอื่นเนาะไปรู้เรื่องราวคนอื่นเนี่ยเหรอพี่
มันเอามันไปรู้เรื่องแล้วก็พยายามดูแลรักษาแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าโอกาสจะจะชนะทุกทุกแมตช์ไงใช่ป่ะ
ใช่คือคือคือมันเหมือนกับว่าถ้าตอนเด็กๆอ่ะดูอ่านอ่านพวกการ์ตูนหมอเนาะพวกหนังอ่ะหมอจะแบบ
เออเท่
เท่มากแล้วคือแต่ไม่ได้อยากเป็นหมอนะแต่ว่าในในภาพของเราคิดว่าเฮ้ยทุกเคสมันต้องรอด
อืม
แต่พอพี่มาอยู่เยอะๆอ่ะพี่จะรู้สึกเลยว่าบางทีรอดไปก็ทรมาน
อ๋อ
อืม
แล้วเราจะปลงบางทีเราเห็นเลยรู้ว่าถ้าเคสเนี้ยไปน่าจะสบายกว่า
อ่าเข้าใจ
อ่ามันเลยไม่เหมือนตอนเด็กพวกเวลาการ์ตูนอ่ะเอ้ยทุกคนต้องรอดอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นว่าจะทำยังไงให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดและยังไงให้วาระสุดท้ายนั้นดีที่สุดสำหรับเขาอ่ะ
อ่า อืม
ไม่แต่เรื่องที่คุยกันอ่ะเป็นเรื่องที่เจี๊ยบแบบคุยเรื่องการุณฆาตเนาะ
อืม
อืม
เออและเจี๊ยบแบบว่าเหมือนกับอยากที่จะพูด message นี้ให้แบบว่าทำความเข้าใจ
อืม
ให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าบ้านเรามันยังการุณยฆาตไม่ได้
ยังไม่ได้
คือคือไม่ได้จะพูดถึงเรื่องการุณยฆาตแต่หมายถึงว่าเพราะว่าสังคมไทยอ่ะเหมือนเราจะไม่ยอมพูดเรื่องตายกันเราจะกลัว
อืม อืม ใช่
นึกออกไปคุยกับพ่อแม่ว่าถ้า
อืมอืม
อุ้ยบาป
จะตาย ถ้าจะตายแล้วอยากให้ทำยังไง
อืม อืมอืม
อย่ามาทักฉันนะ
อะไรเออ
ไม่ได้นะเออ
มรดกฉันจะไม่ให้แกเลย
เอออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่จริงๆเราควรจะคุยกันเนิ่นๆว่าเฮ้ยถ้าถึงเวลาที่มันมีภาวะฉุกเฉิน
เออ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าวันหนึ่งที่คุณแบบว่าไม่สามารถที่จะกลับมามีคุณภาพชีวิตเหมือนเดิมได้แล้วอย่างเงี้ย
อืม
คุณอยากให้เลือกยังไงยิ่งถ้าเกิดคนที่มีโรคประจำตัวเนาะอย่างเช่นอารู้แล้วเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยวาระสุดท้ายของชีวิตอยากจะทำยังไง
อันเนี้ยสำคัญเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเป็นคนเลือกเอง
ใช่พี่อาร์ต
ใช่
แต่แต่ว่าพี่อาร์ตต้องคุยกับ
ว่าจะให้
กับยา
ญาติพี่น้อง
ใช่
แล้วก็มีบางคนสักสักว่าแบบเหมือนแบบ
ไม่เดี๋ยวนี้มันมีแบบจดหมายทำ living will ได้
อ่
living will อ่ะ
กำหนดด้วยตัวเองเพราะ
า
ใช่
ว่า
เฮ้ยเออเมื่อกี้นึกได้
เออบ้าน
ที่เดินที่ถามคุยเรื่องบ้านอ่ะเห็นบอกว่าบ้านเนี้ยเขามี
บ้านหมี
concept เออ
บ้านหมีของเขา
บ้านหมีมีหอยคืออะไร
เออ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกันตรงนี้ใช่ป่ะ
อ่าแบบพาไปดูหอย
อ่ะไปดูเหรออ่ะไปไปซิ
เฮ้ยเขิน
เฮ้ย
ไปซิ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยบ้าบอทำไมเล่นอย่างเงี้
บ้าไหน
เดี๋ยวอยากโชว์หอย
ย อ่ะพามาถึงตรงนี้แล้วคุณบอกว่าจะโชว์
หอย
หอย
พามาดูหอยเดี๋ยวโชว์ให้ดู
อะไรไป
ไม่ใช่
แทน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 อ่ะพร้อม
ไอเกี่ยวข้องกับบ้านหลังเนี้ยที่ดีไซน์
เออ
เออ
หอยมันอยู่ตรงไหน
ไหนหอย
อ๋ออยู่ตรงนี้เลยค่ะก็คือบ้านหมีใช่ไหมแล้วแฟนจะชอบจานหอยเออ
โอ้ ย
โอ้ตายน่ารักอ่ะ
คือนางนางจะมีแบบผลิตภัณฑ์หอยเยอะมากแต่ไม่รู้
อ๋อ
ทุกอย่างเป็นเชฟของหอยเชลล์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่หอยหอยไม่รู้หอยอยู่ไหนแล้ว
เธอนี่มันบ้านเธอหรือมันบ้านใคร
ก็เราไม่ได้ใช้หอย
อันนี้เหรอ
ชั้นล่างอันนี้เปล่าโหเออจริงว่ะ
ไงเออหอย
เฮ้ยนี่ก็หอยว่ะ
นี่ก็หอย
เอ
อืม
อเนี่ยคือหอยที่บอกว่าชอบมาก
อ๋อบ้านหมีมีหอย
ปิดพอดีเลยอ่ะเนี่ย
มันไม่พอดีนะมันเล็กไปสำหรับฉัน
อ่ะอาร์ตเอาไปเดี๋ยวพี่ของพี่แค่นี้ก็พอ
คือเราเคยถามเขาไหมว่าทำไมเขาชอบหอย
เพราะอะไรเขาเป็นคนชอบทะเลหรือไง
เขาก็บอก
เออ
ไม่เขาก็บอกว่ามัน
ที่ที่เราดำน้ำเนี่ยเพราะเราชอบเองหรือว่าเขาชวนเราไป
ตอนแรกแฟนชวนแล้วเราก็แบบว่าเอ้ยขี้เกียจไปไม่ได้อยากไปเป็น
อืม
panic ด้วยพาไปน้ำเนี่ยแต่พอไปดันติดใจเอง
อืม
ทุกวันนี้ก็เลยไปดำน้ำคนเดียวแฟนไม่ได้ไปแล้ว
ใช่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็ไปอีกเดือนไปดำน้ำอยากไปราชาพัฒน์แต่นี่เดี๋ยวจะไปโคโมโดเดือนห้า
ไปไหน อยากไปที่ไหนที่สุด
มันอยู่ประเทศอะไรเหรอ
อุ๊ย
คอมโมโดมันมังกรไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่มันมีเกาะที่อินโดนีเซีย
เกาะ
ใช่
ใช่ไหม
มันคือเกาะโคโมโดที่มีตัวแบบตัวยักษ์อ่ะ
อ่า
อืม
มันคือไดโนเสาร์เลยนะแต่อันตรายนะ
เออใช่
มังกร
ใช่ก็
อย่าให้มันกัดนะ
คอมโมโดเออ
ถ้ากัดแล้วคือตายแน่ๆปักปักสกปรก
ตายแน่ๆเลยเหรอไม่มีอะไรพี่วิลลี่ก็ดำน้ำกันนี่เนาะ
นานละ
เอาพี่วิลลี่ดำน้ำเหรอ
เออใช่นานแล้ว
พี่ดำมานานแล้วแล้วพี่ก็เลิกไปแล้วตั้งแต่มีลูกพี่ไม่กล้าลงอีกเลยอ่ะ
อืม
ทำไมอ่ะ
เออมีแต่คนบอกว่ามีลูกก็ไม่ไป
พี่เป็นมาถึงช่วงหนึ่งของชีวิตที่ตอนนี้ตายไม่ได้
เออ
อ่ะวันนี้เปิดบ้านมาบอกเลยว่าสนุกมาก
อืม
จริง
อยู่อะตอนเปิดอะอยู่
ใช่มันอยู่ในใจหนูเลยพี่มาทันตอนเปิดใช่ป่ะ
วงการบันเทิงเขาก็รู้ แล้วก็โยนมาอ่ะพี่รีบปิดเลยพี่รีบปิดเลยไอเราก็พยายามจะแบบว่านวดรายการให้มันเข้าที่เข้าทาง
ไม่เราเรารู้อยู่แล้วว่ามาบ้านเจี๊ยบทั้งทีต้องสนุกเอ
ต้องสนุกแล้วก็ได้เจอนุ้ยด้วย
อ อ่า
วันนี้ก็ต้องขอบคุณเลยนะครับขอบคุณนะครับเจี๊ยบขอบคุณนุ้ยนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับผมความสุขแบบนี้เกิดขึ้นทุกวันอาทิตย์ครับบ่ายสองโมงสิบห้านาทีเพราะนี่คือตีท้ายครัว
สวัสดีครับ
ตีท้ายครัว